ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วดูจาก squad ทีมแล้วดูจากตัวผู้เล่นและก็ผลงานแล้ว แน่นอนครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นต่อมากพอสมควร บีจี ปทุมยูไนเต็ด แข่งไป2ครั้ง นะครับ ครั้งแรกก็พ่ายชลบุรี นัดที่2ล่าสุดมีประเด็นดราม่า หลังเกม เสมอกับบุรีรัมย์ไป 2-2 นะครับอ่ะโอเค และมันก็มีเรื่องของการยื่นหนังสือร้องเรียน ไปทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการ ทำหน้าที่การตัดสิน ผมใช้คำว่า ทั้งชุดเลย เพราะผมฟังจาก ช่องคิดไซโค้งแล้วผิดพลาดเยอะพอสมควรอ่ะใครอยากจะรู้ว่าผิดพลาดแบบไหนอย่างไรผมจะไม่ได้เอามาพูดนะเพราะผมไม่มีรายละเอียดเข้าไปชมได้นะครับที่ช่องคิดไซโค้งคิดไซโค้งจัดเต็มอยู่นะครับโอเคมาเข้าสู่ คู่ที่แรกเลยครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับมาดู บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันก่อน อ่ะ ผมเอา line up อันนี้ขึ้น บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็แน่นอนนะครับเกมนี้ เป้าหมายคือต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเจอทีมไหนเล่นในบ้าน กับทีมที่หวังลุ้นแชมป์แบบนี้ มันเป็น choice อื่นไปไม่ได้ต้อง3แต้มเท่านั้น ยิ่ง2เกมที่ผ่านมาเก็บได้เพียง1แต้มด้วยการไป พ่ายให้กับ ชลบุรีและเสมอกับบุรีรัมย์ โอเคละอันดับตารางคะแนนอยู่ข้างล่างแต่คนบอกว่า แข่งน้อยกว่าเขา แข่งน้อยกว่าเขามันเรื่องหนึ่งครับแต่ถ้ามีแมตช์แข่งต้องเก็บแต้ม เกมนี้เป้าหมายคือ3แต้มแน่นอนและ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผมทำคลิปสรุป4เกมหลังสุดของแต่ละทีมไปอาจจะยังไม่ครบทุกทีมแต่หนึ่งในนั้นก็คือทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด เป็นทีมที่มี squad ใหญ่ มีตัวผู้เล่นให้เลือกเยอะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย ผู้เล่นที่สตาร์ทเป็น11ตัวแรกที่ดีที่สุด ทุกคนทราบดีแล้ว เทกุรู้แล้ว หรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลทีมเขาเองก็เหมือนจะรู้เลยว่าผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด11ตัวแรกของเขาคือชุดนี้ ชุดนี้เลยครับ ผิดแปลกจากนี้ได้ไม่เกิน1คน นะครับถ้าไม่มีการเจ็บหรือติดโทษแบนหรือมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือ11ตัวแรกของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด นะครับแน่นอนครับกิติพงษ์บูเถาเชื่อผู้รักษาประตูแบ็กซ้ายสารัตปองสุวรรณอันเดรสตูเนส อีรฟานฟานดี้ อันเดรสตูเนสหรือคาซิโอชัยแค่นี้แหละครับที่จะเปลี่ยนสันติภาพจันง่อม ด้านซ้ายวรชิต พิธิวัฒน์สารัตปฐมพล รวมถึงหน้าคู่อิกซานฟานดี้แล้วก็ธีรศิลป์แดงดา นะครับ line up จะเป็น 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 ก็แล้วแต่แต่หลักๆหน้าเป้า เบอร์ 9 โดดๆก็คืออิกซานฟานดี้ ระบบวิธีการเล่น แน่นอนนะครับ การโจมตี เริ่มต้นจากการเล่นเจาะในลายลึกใช้ความสามารถการเล่นคอมไบในพื้นที่ระหว่างลายหรือว่าโซน 14 หรือระหว่างแดนที่ 2 สู่แดนที่ 3 ของวรชิตที่หุบเข้ามาของพิธิวัฒน์กับสารัตที่เป็นฐานอยู่ข้างล่างแล้วก็ปฐมพลหุบเข้ามาร่วมเล่นกับเจรศิลป์แดงดาแล้วก็มีอิซานฟันดี้เป็นตัวเป้าเปิดพื้นที่ริมเส้นไว้ให้สันติภาพจันงอนเติม เพื่อทำการ crossing ให้ อิซานฟันดี้ยิง เจรศิลป์ยิงหรือใครก็ตามอันนี้คือผมสรุปรูปแบบวิธีการเล่นคร่าวๆมา เท่านี้เพื่อนๆก็พอเห็นภาพแล้วว่านี่คือวิธีการเล่นของ บีจี เกมที่แล้วการได้ประตูมา2ประตูมาจากการเริ่มต้นจากการ crossing ของสันติภาพจันทร์งอนทั้ง2ลูกทางด้านขวานะครับนี่คือระบบวิธีการเล่นที่ บีจี ถนัด และเกมนี้ก็คงจะเล่นระบบนี้ตัวผู้เล่นแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งแน่นอน คุณภาพไม่ต้องห่วงครับครับแก้ว <coughs> มาดูคู่ต่อสู้ครับลำพูนวอริเออร์ ของโค้ชโอ่งอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน บีจี ปทุมยูไนเต็ด ที่ พา บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้แชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรก แล้วก็ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ได้เทกุมา ปีที่แล้วก็คั่วปีนี้ก็เต็งแต่สตาร์ท ผลงาน ผมถือว่า ผิดเป้าไปแล้วกัน2นัด1แต้มไม่ว่าจะเจอทีมใหญ่ก็ตาม อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอน บีจี ปทุมยูไนเต็ดอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนมารับงานที่ ลำพูนวอริเออร์เป็นทีมที่ขึ้นมาจาก T2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเป็นทีมแชมป์ด้วยนะเป็นทีมแชมป์แต่ มันมีการเปลี่ยนโครงสร้างมากพอสมควรนะครับ ด้วย squad ของทีมที่จะต้องการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยคุณภาพ คือระดับที่2ขึ้นมาไทยลีกมันต้องมีการปรับเปลี่ยน ตัวผู้เล่นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ช เกือบยกกระบี่ ระบบวิธีการเล่นก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาเป็นสไตล์ที่โค้ชองค์ถนัดและอ่ะ3 4 2 1 3 4 3 3 5 2แล้วแต่ ด้วย เนื่องด้วยตัวผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมก็ไม่ได้เป็นทีม คือเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่คุณภาพก็ยังไม่ได้เหนือกว่า ทีมอื่นมากนักแต่ก็สู้ได้นะครับมีตัวผู้เล่นอย่างอาลีซิโซโก้มีเจฟเฟนซัวเรสเจฟเฟนซัวเรสนี่ก็ใช้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีอาการบาดเจ็บบ้างไม่ฟิตบ้างแต่ อาลีซิโซโก้ ก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ มีผู้เล่นตัวติดโทษแบนอยู่ยังมีผู้เล่นติดโทษแบนอยู่ เกมนี้ ผมบอกแบบนี้แหละครับถ้าจะเอาระบบไปสู้ บีจี ยอมรับว่าเป็นรองทุกรูปแบบ จะไปเปิดเกมลุกสู้กันนะไปเปิดเกมลุกสู้กัน หลายคนบอกมีมือเท่ากันมีเท้าเท่ากันสู้เลยกลัวอะไรลุกเลย ลุกลำบาก ฟุตบอลมันสู้ด้วย ปัจจัยหลายอย่าง ในสนามนะไม่ได้พูดถึงนอกสนามวิธีการเล่นความสัมพันธ์ ตัวผู้เล่นบรรยากาศอะไรก็ตาม เป็นรองทุกรูปแบบ ไม่มีมุมไหนเลยผมใช้คำนี้นะไม่มีมุมไหนเลยที่ ลำพูนวอริเออร์จะเป็นต่อ แม่ไม่ว่าจะเป็น line up ระบบวิธีการเล่น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรองหมดเอาละก็จะมีอย่างหนึ่งละที่จะไปสู้ได้ก็คือเรื่องหัวจิตหัวใจละถ้ารวมกันได้อันนี้ก็จะพอยกระดับทีมได้แล้วก็ สามารถทำได้ตามเป้าหัวจิตหัวใจการวางแท็กติกที่ละเอียด ต้องละเอียดยิบๆเลยนะครับ ถึงจะ ใช้คำว่าไปเอาแต้มออกมาจาก บีจี ได้เพราะว่าถ้าเกมนี้เทกุไม่ได้3แต้มนะ ผมว่า ก็มีสะเทือนเหมือนกัน ไอ้คำว่าสะเทือนของผมเนี่ย มันไม่ได้สะเทือนเกี่ยวกับตำแหน่งของเทกุหรอกแต่มันสะเทือนในเรื่องของ สภาพความมั่นใจ ตั้งแต่ผู้บริหารโค้ชทีมงานแฟนบอลถ้าเกมนี้ไม่ได้3แต้มกับลำพูนวอริเออร์ที่ ต้องขออภัยนะครับแฟนลำพูนนะครับเพราะว่า ผ่านมา4เกมได้1คะแนนยังยิงประตูไม่ได้ มี1คะแนน เกมนี้ วันนี้ ถ้า ลำพูนเอาแต้มออกไปได้ผมถือว่าเซอร์ไพรส์ ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะถ้าลำพูนเอาแต้มออกจาก บีจี ไปได้ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆนั่นหมายถึง บีจี จะได้1แต้มกับแพ้เนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นยากมาก แต่ เอาละอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอ่ะจบไปละคู่ บีจี กับลำพูนวอริเออร์นะครับ ผมให้แน่นอนผมให้คู่นี้ผมก็ให้ บีจี เก็บ3แต้มนะครับอ่ะ